งมาขนมปังเนยหนึบอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันดังๆตอนนี้แต่คือมันก็มีหลายแบรนด์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทานกับใครนะคะ กับร้านไหนนั่นเองนะคะ นี่ ก็คือเลือกไม่ถูกว่าจะทานรสไหนบ้างก็เลยสั่งแม่งสี่รสเลยนะคะ อย่างละห่อ Original Chocolate เนยหนึบใช่ปะแล้วก็อะไรวะ อะไรอย่างหนึ่งวะ จำไม่ได้วะ เนยกรอบหนึบ ปังกรอบเนยหนึบ ดาร์กช็อกโกแลตเนยหนึบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็อะไรอะ cookie and cream สามสี่อย่างนี่แหละ นี่ ก็ส่งมาไกลนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะได้สินค้าเมื่อวาน ปรากฏว่าเพิ่งจะได้วันนี้ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมนุชไม่ฉีก bubble ให้มันขาดกระจุยกระจายนะคะ นุชจะเอาไว้ใช้ต่อค่ะ เพราะว่านุชขายของด้วยนะ เสียดายของนะคะ ถ้ามันใช้ต่อได้ก็เก็บไว้ใช้ค่ะโลกจะได้ไม่ร้อนนะคะ ทุกวันนี้ก็ร้อนตับจะแตกแล้วค่ะ อะไรที่แบบว่าเอากลับมาใช้ใหม่ได้ก็เอากลับมาใช้นะคะ อย่าให้มันเป็นขยะเยอะแยะมากมายก่ายกอง การจัดส่งนะคะ ส่งมาต่างจังหวัดมันก็ต้องมีหักแตกบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าไม่อยากให้แตกเลยก็ขับรถไปซื้อหน้าร้านเอาค่ะ มันไม่แตกแน่นอนนะถ้าแตกคือเองทำแตกเอง อันนี้การจัดส่งมันก็เนาะ มันก็ต้องมีแตกบ้างนะคะ ก็ดีอย่างหนึ่งไงก็ไม่ต้องเคี้ยวไง เคี้ยวน้อยลงปวดกรามน้อยลง แต่ความสวยจะไม่ได้ใช่ปะล่ะ ฮ่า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  นี่ ชิมแม่งสี่รสชาติเลยค่ะ ก็ห่อมาดีอยู่นะ มา สองชิ้นสุดท้าย เอาไปบับเบิ้ลเดี๋ยวเอาไปใช้งาน ไม่รู้ว่าเมษาจะร้อนขนาดไหนเนาะนี่ขนาด มีนานะ เฮ้ยแต่มึงดาร์กช็อกโกแลตมึง เฮ้ยกินออกมาเลย คือเราอะชอบกินช็อกโกแลตไงเราก็เลยสั่งช็อกมา อยากจะรู้ว่ากินแล้วคุณจะช็อกไหมประมาณเนี้ยไม่ ฉันชอบแม่ค้าแม่ค้าน่ารักแม่ค้าทรงเดียวกับฉันแหละสาวอวบ จิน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  เราจะชิมอะไรก่อนดี รสช็อกโกแลตไหม ช็อกโกแลตไหม ดาร์กช็อกโกแลต เปิดเลยฝาไม่รอช้า มีคนอยากชิมด้วยอ่ะ เต้เต้ เต้เต้ เต้เต้บอกหนูอยากชิมด้วยนะคะก็ แกะแล้ว อ๋อโอเค มีถุงข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะ ว้า ว้า กระดาษหลุดด้วยนะคะมา เราไม่รอช้า ช็อกก่อน ช็อกก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ข้าวไว้ก่อนนะ วางข้าวไว้ก่อน เก็บให้เรียบร้อยก่อน เราจะไม่รีบกินเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอยากกินมาก ปากข้าวไว้ก่อน อ่ะ อันนี้คือดาร์กช็อกโกแลต ร้อนแค่ไหนดูดิเหงื่อ กรอบ เก็บใส่กล่องก่อน แล้วเราจะชิมแม่งทุกชิ้นเลยเอ้ยหมายถึงว่าชิมทุกรส ร้อนมากนี่คืออาบน้ำมารอบนึงนะตอนบ่าย มีคนอยากชิมด้วย ไหนมาลูกมา ไม่เห็นเลยอ่ะหนูอยากกินอ่ะ ไม่หวานเกินไป นุชว่ากำลังดีสำหรับนุชนะนุชชอบนะ อันนี้ความคิดนุชนะนุชชอบโอเค แบ่งหมาด้วยหมาอยากกิน ต่อมา นมฮอกไกโดนะคะ บอกแล้วชิมแม่งทุกรสชาติ ข้าวไว้ก่อน เก็บก่อน ใครที่ชอบรีวิวดีอะรีวิวเถอะเอาอะชอบรีวิวอย่างเงี้ย เก็บไปก่อน หอมนะ หอม ก็หนาอยู่นะเยอะอยู่นะ ไม่บาง อันนี้จะหวานนิดนึง อันนี้จะหวานนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบหวานโดดหวานแสบคอนะหวานรับได้ กรอบ มา ต่อมา รสต่อมาคุกกี้แอนด์ครีม แต่ถ้าใครไม่ชอบทานหวานนะเมื่อกี้ก็ถือว่าหวานแหละแต่ถ้าใครไม่ชอบทานหวานก็ เอารสชาติอื่นเอานะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าชอบรสไหน อันนี้ก็คุกกี้แอนด์ครีมนะคะวางก่อน นะคะแบบที่เก็บ เราก็จะเก็บใส่ถุงก่อน ให้มันเรียบร้อย อ่ะ อันนี้คือ cookie and cream นะคะ ก็ได้อยู่นะ ก็หวานพอๆกับเมื่อกี้ ความหอม อันเมื่อกี้หอมกว่าช็อกโกแลตหอม เดี๋ยวจะบอกว่าชอบรสไหนสุด ตัวอันนี้ เอ้า ฮอกไกโด ฉันสั่ง original มานี่นา อ้าว ฉันอดได้ original อ่ะ มันเป็นนมฮอกไกโดสองอันอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันขี้เกียจ ส่งไปส่งกลับ อ่ะ สามรสชาตินะคะ นมฮอกไกโดนะคะ cookie and cream นะคะ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตสำหรับนุชนะ นุชชอบดาร์กช็อกโกแลตเพราะว่ามันไม่ได้หวานจนเกินไปสองรสชาติจะหวานนิดนึงนะคะ ถ้าใครแบบไม่ชอบทานหวานก็ เอารสชาติอื่นเอานะคะนุชว่าดาร์กช็อกโกแลตอร่อยไม่ค่อยหวานมากนะคะ แล้วก็มีความหอมแล้วก็ นมฮอกไกโดมีความหอมนะ แล้วก็อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ cookie and cream ความหอมนิดหน่อยเออนั่นแหละ แต่นุชชอบช็อกโกแลตดาร์กช็อกโกแลตสุดเลยเพราะว่าหวานน้อยที่สุดแล้วก็มีความหอมนะคะ โอเค ถ้าใครอยากจะลองทาน ก็ไปสั่งได้เลยนะ นี่ ฉันว่ามันรสชาติเดียวกันจริงๆ ใช่สิ ฮอกไกโดนี่ไงฮอกไกโดเหมือนกัน ก็เหมือนกันนั่นแหละ เออ ฉันให้คะแนน ช็อกโกแลต เพราะฉันชอบดาร์กช็อกโกแลตที่สุด อันนี้คือฉันชอบที่สุดสำหรับฉัน ฉันได้โปร คือสี่รสชาติอะราคาจะไม่เท่ากันนะเธอ เธอต้องไปดูเอา ฉันได้ราคา 117 บาท 120 บาท 113 บาท อะไรสักอย่างนี่แหละ มันสี่รสชาติคือราคาไม่เท่ากันนะเธอ เธอไปดูเอานะ ฉันสั่งตอนที่แม่ค้าไลฟ์สด เออ ฉันก็ได้ราคาโปรโมชั่นที่ตอนแม่ค้าเขาไลฟ์สดนะ ถ้าไม่ใช่ราคาไลฟ์สดก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ แล้วก็นั่นแหละเหมือนที่บอกอะแต่รสชาติราคาไม่เท่ากันไปดูเอานะ อันนี้ฉันก็ ไม่ส่งเคลมหรอกไม่เอา ก็คือได้ไหนก็กินนั่นแหละไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเดี๋ยวงวดหน้าสั่งใหม่รส original ฉันยังไม่ได้ลองเลยฉันค่อยสั่งมาลองนะคะ โอเค ถ้าใครอยากจะลองทานไปสั่งได้เลยนะ ของนุชมีตะกร้าอยู่นะ ถ้าใครไม่ชอบทานหวานแนะนำเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานหวานนิดนึงความหอมนะ เอาเลยค่ะ นมฮอกไกโดมีความหอมนะ แล้วก็หวานนะคะ แล้วก็ส่วนอะไรนะ cookie and cream หอมน้อยหน่อย แต่ก็รสชาติออกไปทางหวานนิดนึง ถ้าใครชอบก็โอเคนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ดาร์กช็อกโกแลตเหมือนนุชนุชชอบดาร์กช็อกโกแลตที่สุดที่สุด โอเค ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วร้อนมาก